ในที่สุดวันนี้รูปหลุดตัวละครตัวใหม่ก็ได้ปรากฏออกมาให้เราได้รับชม และตัวละครใหม่ตัวนี้ที่กำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนกระผมเองก็เคยพูดถึงไปนานมากๆแล้วนะ อีกทั้งระบบ rune พลังแฝงตัวนี้ก็กำลังจะอัปโหลดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน และไม่นานระบบระบบนี้ก็จะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยแบบติดๆเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกๆท่านจะเข้าไปรับชมรูปหลุดตัวละครตัวใหม่ว่าสรุปแล้วจะเป็นตัวอะไรพร้อมกับข้อมูลระบบ rune พลังแฝงต่างๆ ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop เว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ในราคาถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆ วิธีการเติมก็แค่ใช้ ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและก็เลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ at Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Richman Shop ฉลอง สามแสน sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า เจ็ดหมื่น บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่าร้อยรางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค สอง ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ ไลน์
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ซูเปอร์จีนสำหรับวันนี้กระผมเองก็ได้มีรูปหลุด spoil ตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันแต่เอาเข้าจริงแล้วในรูปหน้าปกคลิปนี้หรือชื่อคลิปวิดีโอนี้มันก็ล่อตาล่อใจกันซะเหลือเกินว่าตัวละครตัวใหม่ระดับ เอส เอส อาร์ บวกที่กำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นก็คือพุริพริซันเนอร์ SSR บวกนั่นเอง สำหรับตัวละครตัวนี้ผมเองก็เคย spoil ไปนานแบบนานมาก ซึ่งตอนนั้นเท่าที่ผม spoil ไปมันจะมีเรื่องรายละเอียด skill ของเขาหลุดออกมาด้วย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยเหตุอันใดทำไมตัวละครพุริพริซันเนอร์ SSR บวกจึงถูกปัดข้ามมานานเกือบประมาณ สามถึงสี่ ห้า เดือน สงสัยเขาน่าจะเอาพวกตัวละครคอใหม่เข้ามาก่อน และหลังจากนั้นเขาค่อยเปิดตัวนี้เพื่อที่จะมาแก้ทางพวกคอหลอดเลือดสีม่วง ในส่วนนั้นที่ผมกล่าวมาทั้งหมดก็น่าจะเป็นไปได้นะ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูรูปหลุดกันเลยดีกว่าไหมว่าตัวละครตัวนี้กลายไปเป็นร่างที่สองหรือว่า เอส เอส อาร์ บวกรูปร่างหน้าตาของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน เริ่มแรกก็เปิดรูปนี้กันไปก่อนเลยสำหรับรูปภาพรูปนี้ผมเองก็ได้โพสต์ไปในชุมชนเพื่อให้เพื่อนๆได้ทายกันบางคนเขาก็ทายถูกบางคนก็ทายไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่าสำหรับรูปนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายเนื่องจากผมตกแต่งมั่วซั่วไปเท่านั้นเอง ตัวละครบ้าอะไรจะมีปีกอยู่บนหัวแปลกเกิน เอาเป็นว่าเรามาดูรูปภาพจริงๆของเขากันเลยดีกว่าครับสำหรับพุริพริซันเนอร์ เอส เอส อาร์ บวกตัวละครตัวใหม่ใน One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนที่ กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งใน Facebook ของผมได้ส่งภาพมาให้ได้ดูยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆแบบนี้จากคนติดตามเหล่านั้นด้วยนะครับแต่เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกต่อไปนี้นั่นก็คือรูปรูปนี้อาจจะมีการตัดต่อหรือตกแต่งไปค่อนข้างนิดนึงนะเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็ยังไม่ต้องไปเชื่อถือแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าไอ้ตัวละครตัวนี้จะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าเพราะจากเท่าที่ผมไปตามหาดูใน
Okay.
Facebook คนจีนหรือ YouTube คนจีนยังไม่มีใครเอ่ยถึงตัวละครตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นรูปรูปนี้ก็ดูไว้เป็นแบบคร่าวๆไปก่อนเผื่อบางทีตัวละครตัวนี้อาจจะเข้ามาสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าก็เป็นไปได้เพราะถ้าให้ดูกันแบบลึกๆเลยรูปรูปนี้มันก็จะเป็นรูปการเปิดกาชาหรือว่ารูปการโปรโมตตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเมื่อตอนเราเข้าเกมและเอฟเฟกต์ต่างๆภายในรูปนี้มันก็ทำมาได้เนียนแบบเนียนมากๆเลยนะผมลองเทียบฟอนต์พวกตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกกับฟอนต์ตรงนี้มันแลดูจะใกล้เคียงกันมากๆแต่ติดตรงที่ว่าตัวอักษร เอส เอส อาร์ บวกตรงนี้มันไม่มี shadow หรือว่าเงาด้านหลังและชื่อคนพากย์ ซี วี ตรงนี้ฟอนต์มันก็จะแลดูแบบเอ่อแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็แล้วกันเผื่อเดือนหน้าตัวละครตัวนี้อาจจะถูกปัดข้ามไปอีกก็เป็นไปได้ส่วน
Okay.
detail ต่างๆที่เปลี่ยนมาใหม่ก็แลดูจะดูดีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าในตัวเกมตอนนี้ตัวละครของเขาดันใส่เสื้อผ้าที่แลดูจะง่องแง่งยังไงก็ไม่รู้แต่พอมาเป็น เอส เอส อาร์ บวกร่างที่สองตัวนี้ถอดเสื้อผ้าแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยโดยส่วนตัวผมเองก็คิดรูปออกเลยว่าตัวเต็มของมันจะออกมาเป็นแบบไหนกางกงกางเกงก็น่าจะขาดไปด้วยรวมไปถึงตรงเป้าหรือเอ่อกระโปรงของเขาน่าจะมีการเซ็นเซอร์เป็นแสงขาวๆที่อยู่ตรงกลางตัวละครของเขานั่นเองส่วนใบหน้านะตรงนี้ทำออกมาได้ดูหน้าหวานมากขึ้นกว่าเดิมและรอบๆตัวของเขายังคงมีปีกดำๆแบบนี้อีกด้วยซึ่งกิมมิคของปีกปีกนี้เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีว่าเวลาเขาใช้ ulti ต่างๆตัวละครตัวนี้จะมีการสยายปีกออกมาจากด้านข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาเพื่อทำการโจมตีไปใส่ศัตรูและร่างร่างนี้บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดมากๆในอนิเมะถึงแม้ว่ามันจะสู้กับเจ้าตัวราชาทะเลลึกได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าโดยรวมทั้งหมดของตัวละครตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดูดีถึงแม้ในใจของผมนั้นอยากจะบอกว่าตัวละครตัวนี้เขาย้อมแมวมาก็ตามแต่ยังไงก็ต้องชมไว้ก่อนเดี๋ยวคนดูเขาด่าเพราะเราไม่ดัง <laughs> เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงใดๆเกี่ยวกับเจ้าตัวพุริพริซันเนอร์ SSR บวกก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยหรือแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ว่าสรุปแล้วตัวละครตัวนี้จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าจริงหรือเปล่าส่วนคลิปการโจมตีหรือว่ารายละเอียดข้อมูล
Okay.
skill ต่างๆของตัวละครตัวนี้ในระดับ เอส เอส อาร์ บวกก็ต้องรอชมกันอีกทีนึงสักประมาณเกือบสิ้นเดือนเดี๋ยวมีหลุดออกมาอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้มันจะเข้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต่อมาจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องระบบ rune พลังแฝงพิเศษอันใหม่อันนี้เห็นว่าตอนนี้มีข่าวว่าไอ้ระบบระบบนี้กำลังจะเข้าสู่เซิร์ฟไต้หวันและเพื่อนๆทุกท่านก็น่าจะทราบกันดีว่าตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือ ซี มันอิงข้อมูลตัวละครต่างๆรวมไปถึง patch เกมต่างๆมาจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเพราะฉะนั้นผู้เล่นสายเติมหรือสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ไทยเตรียมรอรับชะตากรรมเกี่ยวกับระบบ rune พลังแฝงตัวนี้ได้เลยยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสาย พี วี พี รวมไปถึงเป็นสายเติมแบบจัดหนักจัดเต็ม ระบบระบบนี้จะช่วยให้ความมันของเพื่อนๆทุกท่านเหล่านั้นเพิ่มขึ้นทวีคูณไปมากกว่าเดิม แต่ถ้าหากเป็นสายฟรีแล้วก็โอ้โหชิบหายครับ เพราะกว่าจะเก็บพลังแฝงพิเศษอันใหม่อันนี้ได้แต่ละอันโคตรของโคตรลำบาก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายฟรีแล้วมีตัวละครปั้นไว้เยอะๆ อันนี้ก็ไม่ต้องไปพะวงกลัวอะไรเลย เพราะไอ้เรื่อง rune ระบบพลังแฝงต่างๆ อันใหม่แบบพิเศษมันสามารถหาเก็บได้จาก dungeon ต่างๆ เหล่านี้ แต่กว่าจะผ่านได้แต่ละด่านบอกเลยว่าโคตรของโคตรยากนะคุณผู้ชม ส่วนสาย พี วี พี แบบจัดหนักจัดเต็มนี่ฮะ เดี๋ยวมันจะมีโหมด พี วี พี อันใหม่อันนี้เข้าไปในตัวเกมด้วย ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่าสายฟรีก็สามารถเล่นโหมดโหมดนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตัวละครเยอะและของรางวัลแจกต่างๆ บอกเลยว่าดีมากๆ บางทีเผลอๆเซิร์ฟเวอร์ ซี หรือไทยอาจจะเอาเจ้าตัวไซตามะร่างนี้ หรือ skin ไซตามะร่างนี้เข้าไปแจกให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วย และส่วนความสามารถต่างๆ ผมเองก็เคยทำคลิปพูดไปแล้วนะว่ามันมีอะไรบ้าง ยังไงใครที่อยากรับรู้ข้อมูลก่อนล่วงหน้าก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้เหมือนกัน ซึ่ง rune ที่สำคัญมากๆจะมีอยู่ด้วยกัน
Okay.
สอง อัน อันแรกจะเป็น rune ช่วย ulti ตัวนี้ เมื่อเริ่มต้นเกมหลังจากที่ตัวละครใดๆก็ตามทำการโจมตีเพื่อนๆภายในทีมของเราที่เราฝัง rune ไว้อยู่ ก็จะสามารถทำการไล่โจมตีแบบ ulti ทันทีด้วย damage สามเปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างสมมุติเพื่อนๆใส่ rune นี้ในช่องของปีศาจตัวละครปีศาจภายในทีมของเพื่อนๆทั้งหมดก็จะทำการไล่โจมตีแบบ ulti ส่วนฮีโร่จะไม่ไล่โจมตีเนื่องจากว่ามันไม่มีระบบ rune ตัวนั้นอยู่ในนี้ และไอการใช้งานของ rune rune นี้มันใส่ได้แค่อันเดียวเท่านั้นไม่สามารถใส่ซ้ำกันได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันยังมีระบบ rune ulti อีกอันหนึ่งนั่นก็คือหลังจากที่เราทำการใช้งานของพลังแฝงที่เป็นสนามแรงบิดตัวนี้ เพื่อนๆภายในทีมของเราทั้งหมดที่ใส่ rune rune นี้อยู่ ก็จะทำการไล่โจมตีแบบ ulti ทันทีด้วย damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เราก็เลือกให้ดีว่าเราจะใส่ฮีโร่หรือจะใส่ปีศาจเอาเป็นว่าสำหรับข้อมูลทั้งหมดภายในคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงใดๆอยากจะเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ และก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปนี้จบลงไปก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop.